ตอน ผู้ที่กลับมา เป็นเสียงคนจับห่วงบานประตูโขลกลงกับแป้นรองที่มีลวดลายงดงาม ทำด้วยทองเหลืองหนา ซึ่งขณะนั้น ผมนั่งหลับหลับตื่นตื่นอยู่ที่เก้าอี้ห้องรับแขก พอได้ยินเสียงผมก็ผุดลุกขึ้นไปที่บานประตูตึกที่งดงาม สร้างอย่างแบบวิจิตรในสมัยเก่าตามฐานะผู้มั่งคั่งจะสร้างให้เป็นปราสาท ผมยังไม่เปิดบานประตูทันที เพราะสงสัยว่าหูจะฝาดไป ก็เป็นจริงอย่างว่า เสียงนั้นไม่มีอีกเงียบไปเฉยๆ ก็เป็นว่าหูแว่วไปเองเพราะห่วง เงยหน้าดูนาฬิกาเรือนใหญ่ ที่ตั้งอยู่ห้องโถงบอกเวลาห้าทุ่มครึ่งผมถอนใจเฮือกคืนนี้เป็นคืนที่น่ากลุ้มใจที่สุดตามธรรมดา ผมนอนคุดคู้ไปแล้ว เท่าที่นั่งหลับหลับตื่นตื่นแบบโยคีนั้น เพราะหญิงแปลกหน้าคนหนึ่งมาหานายเมื่อหัวค่ำ เมื่อนายผมไม่อยู่ ไปหัวเมืองยังไม่กลับ ก็แจ้งเรื่องให้เธอทราบเธอตกใจลืมตาโผลง อ้าปากค้าง ที่มือเธอหิ้วกระเป๋าเดินทางมาด้วย ท่านไปไหนเหรอคะ เธอถามอย่างสีหน้าร้อนรนและมีกิริยาเสียใจหมดหวังอะไรอะไรของเธอ ท่านไปฉะเชิงเทราครับ ท่านว่าจะกลับรถเย็น ก็น่าจะถึงแล้วเมื่อหกโมงเย็น แต่นี่อย่างไรจึงผิดเวลาไป ขณะที่ผมพูดเธอมองหน้าผมคล้ายจะค้นหาว่าพูดความจริงหรือไม่จริง กรุณาเชื่อผมเถอะครับ ผมเรียนด้วยความจริง ผมพูดต่อ เธอมองหน้าผมอย่างร้อนรน สีหน้าเหมือนจะร้องไห้เสียให้ได้ เอาอย่างนี้เถอะครับ เชิญคุณเข้านั่งพักคอยให้สบายก่อนเถอะครับข้างใน ขอบใจจ้ะ เธอตอบเหมือนเสียงสะอื้น ผมอึดอัดใจไม่รู้ว่าผู้หญิงนี้อะไรกับนายเราแค่ไหน และนัดกันอย่างไร แต่ทางที่ดีต้องต้อนรับไปตามหน้าที่คนใช้ที่ดี ผมตรงเข้าดึงกระเป๋าเดินทางของเธอพร้อมกับพูดขอร้องเชิงบังคับ โปรดให้กระเป๋าผม แล้วคุณตามเข้ามาพักข้างในเลยเถอะครับ เท่านี้เองหญิงผู้แปลกหน้าและสาวสวยก็เดินตามผมเข้าไปในห้องรับแขก ผมนึกเดาเหตุการณ์ของนาย ว่าบางทีรถมาถึงแล้ว แต่นายอาจจะเลยไปรับประทานอาหารเสียที่ร้านไหน แต่เอ๊ะ ก็หญิงคนนี้บอกว่านายนัดกับเธอไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะ ยังไงกันแฮะ นี่ก็ค่ำมากแล้ว ผมเลยใช้วิชาคนใช้ที่ดี ชวนพูดชวนคุยกับเธอไปเรื่อยๆ เธอแหงนมองดูตึกเก่าๆ ที่มีลวดลายช่อชั้นงดงามและระโหฐาน แล้วมองไปรอบๆ พอมองไปถึงภาพสีน้ำมันภาพใหญ่ข้างฝาก็ชะงักนิ่ง ผมเลยบอกให้ทราบว่านั่นคือภาพของคุณนายของนายห้างที่เสียชีวิตไปนานปีแล้ว เธอหลบหน้าจากรูปนั้น หันมาฟังผมคุยอะไรต่ออะไรต่อไปอีก จนนาฬิกาตีบอกสี่ทุ่ม ผมสะดุ้งใจ เอ๊ะ นี่ยังไงนายจึงไม่กลับ เกิดกระอักกระอ่วนใจ ผมจะทำอย่างไรกับแขกหญิงผู้นี้ จะให้มาแกร่วอยู่อย่างนี้ก็ไรได้ จะต้องจัดห้องนอนให้เธอนอนพัก แต่พอสังเกตดูหน้าเธอ ก็เห็นว่าอ่อนระโหยโรยแรง จึงเฉลียวใจถึงอาหาร ความจริงผมควรจะรอบคอบกว่านี้ พอถามดูเรื่องอาหารก็เป็นความจริง เธอยังไม่ได้รับประทานอาหารเลย ผมจึงรีบจัดเอาอาหารว่าง เรียกแม่ครัวจัดโดยด่วน เมื่อเธอรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ผมก็เชิญให้เธอเข้าห้องพักที่มีอยู่เรียบร้อย ปัดกวาดอยู่เสมอทุกเมื่อ จะเข้าพักได้ทุกเวลา ผมรีบจัดน้ำจัดท่าบอกที่สวิตช์ไฟต่างๆในห้องให้เธอแล้วกลับออกมา เมื่อเธองับประตูแล้ว ผมก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละครับ ครั้นจะไปนอนเสียก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะมีปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้าง เพราะแปลกหน้ามาผมไม่รู้จักเลย เท่าที่ผมให้พักก็เพราะเธอบอกอยู่โต้งๆว่าเป็นตายอย่างไรต้องคอยจนพบ การนอนของเธอขั้นแรกไม่ยอมจะนอน คล้ายๆเธอจะกลัวความใหญ่ของตึก อันเป็นตึกเก่าแก่รับมรดกมาหลายช่วง หากแต่ยังสมบูรณ์ไม่หักไม่พัง และเสื่อมโทรมอย่างไร โดยปรับปรุงตกแต่งอยู่ตลอดมา ความใหญ่โตทำให้มีอากาศเย็นคล้ายอยู่ในโบสถ์ ห้องหับก็มีมากห้อง ถ้าคนไม่เคยก็น่ากลัว แม้ผมเองอยู่ตึกนี้มาเกือบสี่ปีก็ยังอดปอดไม่ได้ เพราะทราบอยู่ว่าตึกนี้ตายกันมาหลายคนแล้วตั้งแต่ต้นตระกูล วิญญาณของต้นตระกูลก่อนๆคงจะสิงอยู่ บ้านจึงได้เยือกเย็นสะกิดใจผู้อยู่หลังๆนัก ว่าตึกนี้เราผู้ล่วงลับไปแล้ว ยังคงมีสิทธิ์เด็ดขาดคุ้มครองอยู่ ในเวลาค่ำคืน ผมไม่เคยเดินทั่วตึกนี้สักที ชักเกรงเกรง นี่เธอนอนแล้วแต่ผมยังคงเป็นโสมเฝ้าทรัพย์ จะนอนก็ไม่ได้ ห่วงทั้งนายจะกลับและห่วงเธอผู้รูปงามจะแผลงฤทธิ์อะไรขึ้นใครจะรู้ ผมใช้การนั่งนกเอ็นเอ็น พิงโซฟาหลับหลับตื่นตื่น ทันใดนั้นประตูก็ดังขึ้นอีก ผมรีบลุกเดินไปที่ประตู คราวนี้นายกลับแน่ๆ มาหยุดยืนให้แน่ใจ เงี่ยหูฟังอีกที มือจับสลักกลอนทองเหลืองใหญ่ไว้ พอมีเสียงดังเร่งผมจึงแน่ใจดึงสลักออก แล้วดึงประตูอ้าออก บานมันหนาจึงค่อนข้างหนัก เปิดออกแล้วไม่เห็นมีใคร หน้าประตูมีไฟสว่าง ผมแปลกใจยืนงงอยู่สักครู่ เห็นท่าไม่ดีเลยปิดเสียตามเดิม หูผมแว่วไปอีก แล้วเปิดรับปีศาจอะไรกัน ผมเดินกลับมานั่งที่เก่าอย่างใจปอดปอด หันมองดูห้องหญิงนั้นอีก เห็นปิดสนิท จึงหันเข้าหยิบบุหรี่ของนายที่กล่องกลางโต๊ะรับแขกจุดสูบ นายชอบสูบบุหรี่อียิปเซียนมีกลิ่นไม่ไหม้คล้ายกำยานหอมลึกๆไปทางแขก ผมหลบไปนั่งที่โซฟาอีกตัวอยู่ที่มุมมืด เพื่อยึดเป็นที่สำหรับสังเกตการได้ทั่วๆไป ลมพัดแรงเข้าทางช่องลมสูงดังวูวู ฟ้าร้องไกลๆดูท่าฝนจวนจะตก บ้านนี้เป็นบ้านที่น่ากลัวในยามค่ำคืน ประตูหน้าต่างชั้นบนหากไม่ปิดให้เรียบร้อยเวลาที่ลมพัดจะดังปึงปังน่ากลัวผมพยายามนั่งฟื้นความทรงจำว่าหน้าต่างไหนที่ลืมปิดบ้าง แต่จำได้ว่าปิดแล้วทุกบานจึงค่อยคลายใจ ที่จริงบ้านใหญ่โตเช่นนี้น่าจะมอบคนให้อีกสักสองหรือสามคนจะดีมากคนเดียวค่อนข้างแย่รวมคนในบ้านทั้งหมดรวมทั้งตัวผมด้วยเว้นนายคนเดียวที่ไม่มีหน้าที่คนใช้ หนึ่ง คนรักษาสวนดอกไม้ สอง คนซักรีด สาม คนครัว สี่ ตัวผมซึ่งทำหน้าที่คนใช้ ตลอดจนเป็นเลขานุการไกลๆเขาเหล่านั้นอยู่ห้องแถวรอบตึก ไม่มีใครเข้ามายุ่มย่ามในตึกเลย ถ้าจะมีการปัดกวาดก็ใช้คนซักรีดและคนดูแลสวนดอกไม้มาช่วย พ้นจากนี้แล้วผมก็อยู่สองคนกับนาย ถ้านายไม่อยู่ผมก็ตัวคนเดียว นายท่านใจแกร่งจริงๆเพราะอายุสี่สิบกว่าแล้วใจจึงมั่นคง แต่ผมซึ่งยังเป็นหนุ่มก็อดปอดไม่ได้เท่าที่อยู่ได้ก็เพราะเคยชินนั่นเอง กำลังคิดอะไรยุ่งยุ่งอยู่ นาฬิกาตีขึ้นโดยไม่รู้ตัวเล่นเอาสะดุ้งวาบ เสียงมันครวญครางประสานเสียงกระหึ่มคล้ายโบสถ์ฝรั่ง บอกเวลาสองยามแล้ว ลุกไปหยิบบุหรี่สูบอีกพ่นควันลอยพุ่งขึ้นสู่ที่สูง กลิ่นบุหรี่อียิปเซียนมันมีกลิ่นกระเดือกไปทางเจ้าเจ้าในนาย สูบไปก็เคลิ้มไปว่ากำลังอยู่ในท้องพระโรงแห่งนครไคโรสมัยกษัตริย์ฟาโรห์ ตามที่เคยอ่านหนังสือเรื่องของสมัยฟาโรห์แห่งนครโน้น และแล้วก็มานึกเทียบกับห้องโถง ที่ผมกำลังนั่งอยู่ ซึ่งไม่ผิดกับท้องพระโรงทำให้นึกถึงภูตผีปีศาจของสมัยฟาโรห์และกลิ่นบุหรี่นี้คล้ายกลิ่นกำยานบูชาเทวรูป ในที่สุดก็ใจวังเวง ฟ้าที่ร้องอยู่ห่างๆได้ร้องใกล้เข้ามาฝนจะตกแน่ทีเดียว นายก็ยังไม่กลับ โอ้ยกลุ้มใจจริงๆเวลาล่วงไปถึงเจ็ดทุ่ม ฝนซาเม็ดแล้ว และอีกครู่ใหญ่ก็หยุดนิ่ง มีแต่อากาศเย็นเยือกหนาวสะท้าน ผมงอเข่าขึ้นเก้าอี้ห่อตัวแก้หนาว มีแต่เสียงฟ้าคำรามอยู่ใกล้ๆชั่วเวลานั้นเองห่วงประตูก็ดังอีก ผมต้องลุกไปที่ประตูอีกเป็นคำรบสาม คราวนี้ห่วงนั้นดังถี่ ผมจึงรีบเปิดประตู ลมภายนอกเย็นวูบเข้ามา และข้างหน้าก็คือนายผม เดินถือกระเป๋าเดินทางเข้ามา ผมร้องทักอย่างดีใจ แต่นายไม่ตอบ เดินผ่านเข้ามา เมื่อผมปิดประตูแล้ว จึงเดินตามท่าน ท่านคงมีอารมณ์ขุ่นมัวอะไรบางอย่างมา ไม่เคยขรึมอย่างนี้เลย ทำเอาผมไม่กล้าจะพูดอะไรมากนัก ในขณะอารมณ์ของท่านไม่ปกติ รถคงผิดเวลานะครับ ผมถาม ฮึ ผิดเวลา ท่านตอบสั้นๆ ขรึมจนน่ากลัว เมื่อหัวค่ำมีผู้หญิงมาหาท่านคนหนึ่ง ผมรายงานท่าน ท่านพยักหน้ารับ ทั้งๆที่ไม่เหลียวมาดูผม แล้วไง ท่านว่า กระผมบอกว่าท่านไม่อยู่ ดูแกตกใจมาก ทั้งมีท่าทางเสียใจที่ไม่พบ แกว่าแกไม่รู้จะไปทางไหน เมื่อไม่พบท่าน ผมเลยจัดห้องให้นอนคอยพบท่าน แล้วผมก็นั่งเฝ้าอยู่จนบัดนี้ขอรับ ผมรายงานจนจบก็ไม่เห็นท่านว่าอะไร ยืนขรึมอยู่อย่างเก่า เขาหน้าค่อยเปลี่ยนจากขรึมเป็นอ่อนโยนแต่เศร้าโศก ทำเอาผมต้องใช้ความคิดอย่างหนัก ท่านถอนใจยาวแล้วเดินห่างออกไป ไปหยุดยืนที่ผนัง เงยหน้าขึ้น ดูภาพสีน้ำมัน รูปภริยาท่านที่มีความสวยหวานจ๋อย ดวงตาโศกน้อยๆ ยิ้มน้อยๆ ดูดดื่มซาบซึ้ง ภาพนี้เป็นภาพที่ท่านต้องมองดูทุกวัน ยังสาวน่ารักน่าเอ็นดู ตายแต่ยังสาวๆ ด้วยการป่วยไข้ เขาลือกันว่า เพราะท่านรักภรรยาของท่านมาก ท่านจึงไม่ยอมมีภรรยาอีก คนเก่าๆในบ้านนี้ เคยเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อภรรยาท่านจวนจะขาดใจ ท่านได้สาบานต่อหน้าว่าจะไม่มีภรรยาอีก หากว่ามีใหม่แล้วไซ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประหารท่านเสียตามคำสาบาน แต่คราวนี้ท่านจะต้องทวนสาบานแน่ ผู้หญิงที่มาคอยอยู่สวยหยดย้อยนัก และดูว่ามีเล่ห์ในอะไรอยู่กับท่าน และการมาของเธอ ส่อว่าไม่มาจากหัวเมืองก็คงหนีใครมาเป็นแน่ กระเป๋านั่นเองเป็นพยาน และถ้าเกิดแต่งงานกันขึ้น คำสาบานจะเป็นอย่างไร ท่านทรุดกายนั่งลงที่เก้าอี้ช้าๆ ก้มหน้าคอตก เชิงจะใช้ความคิดอย่างลึกซึ้ง มือทั้งสองจับเท้าแขนเก้าอี้แน่น ผมพลอยหนักใจในกิริยานั้นนัก เพราะไม่เคยเห็นมาแต่ก่อนเลย ท่านเป็นคนใจดี ยิ้มแย้มเสมอ มีความเที่ยงธรรมเป็นประจำ เมตตากรุณาทั่วๆไป ผมเกิดไม่สบายใจเมื่อเกิดมาพบกิริยานี้ ท่านจะต้องการวิสกี้สักเป๊กไหมขอรับกับผม ท่านรีบโบกมือห้ามคำเสนอของผม และสั่งให้เอากระดาษและปากกามาจดข้อความตามที่ท่านจะสั่งให้เขียน ผมเข้าห้องทำงาน หยิบกระดาษและปากกามานั่งคอยคำสั่ง ท่านนั่งก้มหน้าอยู่ตามเดิม เอาคอยเขียนตามที่บอก ท่านสั่งเบาๆ ผมจับปากกาเตรียมไว้ ท่านนิ่งอยู่เป็นครู่ คล้ายจะรวบรวมข้อความที่จะสั่งให้เขียน อ้าว เขียนได้ ท่านว่า ยุพินสุดที่รัก โลกนี้ไม่มีความแน่นอนอะไรเลย ยุพินกับฉันรักกันอย่างจริงใจ หากขัดด้วยอุปสรรคบางอย่างที่ขวางเรา แต่กระนั้น เราก็พยายามรักกันจนได้ ฉันขอบอกว่าฉันรักยุพินสุดหัวใจ หมดทางจะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ ยุพินเอ๋ย ยุพินรักฉันจริงๆ ที่ดูกันมาในระยะหลายปี ยุพินไม่รังเกียจที่ฉันเป็นคนแก่ ท่านหยุดไปชั่วขณะ เพื่อขัดถ้อยคำต่อไปให้กลมกลืน ผมใจหายอย่างไรบอกไม่ถูก ตามคำที่ท่านพูดมาแล้ว เอาต่อไป ท่านสั่ง ยุพินเอ๋ย ทั้งฉันและยุพินมีกรรมทั้งคู่ ฉันเองไม่เคยคิดว่าจะพบรักอีกในชีวิต เพราะอายุฉันมันเลยไปแล้ว แต่ยุพินรักฉัน ในที่สุดกรรมของฉันก็แผ่มาถึงยุพิน วิมานของเราทลายลงแล้ว ฉันตายแล้ว ตายตั้งแต่บ่ายวันนี้ ฉันตายโดยกระทันหัน ตอนนี้ผมสะดุ้งทั้งตัว เงยหน้ามองท่าน นี่ท่านของผมที่เคยเป็นคนเมตตาการุณและเที่ยงธรรม จะออกอุบายในจดหมายนี้ เพื่อปัดหญิงนั้นไปให้พ้นตัวท่านกระนั้นหรือ ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ อย่าลังเล เขียนตามที่ฉันบอก ท่านดุ บ้านนั้นฉันซื้อและตกแต่งจดทะเบียนเป็นของยุพินเรียบร้อยแล้ว และเงินที่ฝากแบงค์ไว้ในนามของยุพินแล้วนั้น ตัวเช็คอยู่กับนายทองคำ แล้วเขาจะมอบให้ยุพินเอง เงินก้อนนี้ยุพินจะเลี้ยงตัวเองได้ไปนาน กว่ายุพินจะมีสามีใหม่ หรือจะไม่มีก็ยังจะบำรุงยุพินไปได้นานมาก ผมถอนใจเฮือกใหญ่ คิดอะไรไม่ถูก เป็นลูกจ้างก็ต้องเขียนไปตามสั่ง ทั้งไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลยอึดอัดใจ เหมือนเล่นละคร เหมือนฝัน จะว่าท่านปัดหญิงนี้ไปอย่างไม่ต้องการ แต่ที่ไหนได้ ท่านก็ทำอย่างมนุษย์ที่ใจเป็นธรรมอยู่อย่างเดิม แกสงสัยหรือ ท่านถามเบาๆ ครับครับผม ผมแปลไม่ออก ฉันตายแล้ว
ฉันตายแล้วจริง
จริงๆ ผมฉงนใจ จ้องดูท่านตั้งแต่หัวตลอดเท้า ร่างกายในแบบสากล นิ่งดังรูปปั้น ท่านท่านท่านล้อกระผมเล่นอย่างนี้ทำไม ผมถามท่าน แต่ท่านไม่ตอบ ฟ้าคำรามไกลๆ คล้ายฝนจะตกอีก ผมยุ่งยากหัวใจ เฮ้อ วันนี้มีแต่กลุ้ม ทองคำ ฉันพูดตะกี้ไม่ได้ล้อแกเล่น
ฉันพูดตะกี้ไม่ได้ล้อแกเล่น
ฉันพูดจริงๆ
ฉันพูดจริง
และมันเป็นความจริง
และมันเป็นความจริง
โน่น
โน่นโน่นแกมองโน่นสิ
แกมองดูโน่นสิ ท่านยกมือชี้ไปข้างผนังตึก ผมเหลียวไปตามท่านชี้ ตรงนั้นเป็นพื้นกำแพงว่างเปล่า ท่อนแขนของท่านยังคงชูอยู่ดังนั้น ผมก็มองนิ่งอยู่คล้ายคนบ้า แต่ทันใดนั้นเอง ผนังเปล่านั้นก็บังเกิดมีภาพขึ้นคล้ายจอภาพยนตร์ ภาพนั้นเป็นภาพของท่านเอง ผมมีความรู้สึกดังคนครึ่งหลับครึ่งตื่นและฝันไป เห็นท่านกำลังยืนต่อราคาสามล้อ ที่นั่นเป็นถนนในเมืองอะไรก็เดาไม่ถูก เพราะไม่เคยไป ท่านได้ขึ้นนั่งสามล้อไป ภาพนั้นตัดต่อไปดังภาพยนตร์ รถสามล้อของท่านวิ่งไปเรื่อยๆ และข้างหน้ามีรถเมล์สวนมา สามล้อเลยหักหลบรถเมล์ แต่บังเอิญมีเด็กวิ่งออกมาทางนั้น สามล้อเลยหักกลับอีกที ก็เลยเลยเข้าไปกับรถเมล์ ผมสะดุ้งทั้งตัว นายได้ถูกรถทับหน้าตาแหลกเหลว ทนไม่ไหวแล้ว นี่อะไรกัน ผมทะลึ่งลุกขึ้นยืน ภาพที่กำแพงหายไปทันที ผมตัวแข็งคล้ายๆจะกระดิกไม่ไหว ค่อยๆหันดูนาย นายยังคงนิ่ง ชูมือชี้ไปที่ภาพผนัง โดยยังไม่ลดมือลง บัดนั้นหูผมแว่วคล้ายหญิงหัวเราะอย่างเย้ยหยัน ผู้หญิงแปลกหน้าที่ชื่อยุพิน หัวเราะนายผมหรือที่คิดจะผละทิ้งเธอ แต่เธอต้องแอบฟังเรื่องอยู่ และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ผมจึงรีบหันไปมองหาเสียง แต่เปล่าเลย ไม่มีใครที่นั่น และประตูห้องยุพินก็ปิดสนิท แล้วใครหัวเราะ ผมหันกลับมาดูนาย คุณพระช่วย นายหายไปเสียแล้ว ผมตะโกนขึ้นด้วยความกลัวสุดขีด โดดข้ามเก้าอี้วิ่งไปเปิดประตู กระชากอย่างแรง พอประตูเปิดจึงรู้ว่าเป็นเวลารุ่งเช้าแล้ว พระอาทิตย์กำลังพ้นขอบฟ้า ผมวิ่งไม่กลัวล้ม ตรงเข้าปลุกคนสวน แล้วตะโกนปลุกต่อๆไปทั้งบ้าน แล้วชวนกันเข้าตึกอีก ปลุกหญิงที่ชื่อยุพิน พอเธอรู้เรื่องหน้าซีดไม่มีเลือดเลย แต่มีเขาว่าจะไม่เชื่อที่ผมพูด กระดาษที่ผมเขียนข้อความตามที่นายสั่งให้เขียน ทุกคนได้อ่านดูตามนั้น แต่ก็เกิดวิพากษ์วิจารณ์กันเอ็ดอึง รวมรวมความว่าคล้ายๆผมจะเป็นผู้ก่อขึ้นเองให้เป็นไปดังนั้น ผมมองหน้าทุกคนด้วยความน้อยใจระคนโกรธ ออกท่าออกทางเล่าเหตุการณ์เมื่อกลางดึกให้ทุกคนฟัง แต่ทุกคนดูจะไม่สนใจฟังผม ยิ่งยุพินด้วยแล้ว มองตาผมด้วยดวงตาดุดุแสดงความเดือดแค้นจริงชัง เราทุ่มเถียงกันเป็นเวลานาน บางคนยื่นหน้าเข้ามาหาผม ถามอย่างตะคอกว่า บอกหน่อย ทำไมทำอย่างนี้ เล่ห์เหลี่ยมอะไรกัน ผมอยากจะคลั่งตาย พอดีหนังสือพิมพ์มาส่งพอดีตอนเช้า ผมไหวดีโดดเข้าหยิบดูข่าวก่อนคนอื่น ทันใดนั้น ผมก็ต้องร้องขึ้นด้วยความเสียใจ ตกใจสุดยอด ข่าวนั้นพาดหัวตัวโป้ง ถึงการสิ้นชีวิตของนาย โดยรถชนกัน และเหตุการณ์รายละเอียดก็เป็นไปดังที่ผมรู้อยู่แล้ว พอทุกคนรู้ว่าเรื่องได้เป็นไปจริง ต่างร้องไห้โฮกันไปหมด ผมเองก็กลั้นไม่ไหว ผู้มีคุณล้นฟ้าของผมจากผมไป และอุตส่าห์มาหาผม ทั้งยังห่วงยุพิน จึงมาเขียนสั่งความไว้ เราร้องไห้กันทุกคน เพราะตกใจ พอเบาบางหันไปดูยุพิน เธอฟุบอยู่กลางพื้นห้อง เราจึงช่วยกันแก้ไข เมื่อเธอฟื้นแล้ว ผมจึงหารือพวกลูกจ้างทั้งหมด ว่าควรจะทำตามที่วิญญาณนายมาสั่งไว้หรือไม่ ทุกคนเห็นพร้อมด้วย ผมจึงไขเซฟเอาสมุดเช็ค มอบให้แก่ยุพินตามที่ท่านสั่ง ต่อจากนั้น ผมได้ส่งข่าววงญาติของนายทั้งหมด และเชิญเขาเข้าครอบครองตึก ผมเองก็สุดจะทนอยู่ที่เคยกินเคยนอนแต่เดิมได้ หมดผู้ชุบเลี้ยงที่เมตตาการุณอันสูงส่งแล้ว ก็ขอก้มหน้าเร่ร่อนไปอีก ผมจะอยู่ก็ไม่ทราบว่าจะไปทำอะไรให้แก่ผู้ที่เข้ามารับมรดกได้ นั่นก็สุดแล้วแต่ทนายความประจำตระกูลนี้จะจัดทำกันไปตามระเบียบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ